สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะไปแช่น้ำพุร้อนที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปครับทุกคนนี่บรรยากาศกำลังเดินทางไปเดี๋ยวก็จะถึงแล้วครับผม อีกแป๊บเดียวครับ ไปกันเลย เรามาถึงแล้วครับทุกคนนี่เรากำลังขับรถเข้าไปครับผม นี่อันนี้บรรยากาศที่เรากำลังจะเข้าไปกันครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนครับทุกคน อันนี้เราลงจากรถมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคนอันนี้บรรยากาศนะครับผม นี่น้ำพุร้อนบ้านครูครับผม บรรยากาศเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเลยครับ บรรยากาศที่นี่จะเป็นแบบส่วนตัวครับทุกคน บรรยากาศร่มรื่น อันนี้จะเป็นบ่อแช่แบบส่วนตัวเราไม่ได้แบบ แช่รวมครับผม ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันครับผม อันนี้ภาพจะสั่นนิดนึงครับทุกคนเพราะว่าผมยังไม่ได้ ใส่ไม้กันสั่นครับวันเนี้ย อันนี้เพิ่งมาถึงครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดู นี่ครับบรรยากาศในห้องครับผม อันนี้เข้ามาเปิดน้ำให้เรียบร้อยครับผม นี่ก็จะเป็นวิวทุ่งนา จะเป็นบ่อน้ำพุร้อนครับ ที่อาบน้ำ ก็คือบรรยากาศแบบบ้านๆครับผมเดี๋ยวผมอาบน้ำกันก่อนครับทุกคนเดี๋ยวจะลงไปแช่ครับผม ครับเดี๋ยวเราลงไปเลยครับทุกคน บรรยากาศ บรรยากาศคือดีมากนะครับทุกคน นี่น้ำใสมากเลยครับ ครับนี่บรรยากาศครับทุกคน ห้องส่วนตัวคือสวยมากครับผมนี่ ครับทุกคนวันนี้อากาศดีมากครับทุกคน นี่ผมมาแช่น้ำพุร้อน นี่ครับบรรยากาศอันนี้เป็นห้อง private ครับผม บรรยากาศ คือบรรยากาศดีมากครับ ครับทุกคน ครับ เราลงมาแช่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน นี่ครับบรรยากาศ อันนี้เป็นห้องส่วนตัวนะครับทุกคน แล้วก็นอนแช่มาได้สักพักแล้วครับทุกคน อันนี้บรรยากาศแบบร่มรื่นมากเลยครับดู นี่ครับ ชิวๆวันพักผ่อนครับผม ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้นะครับทุกคน นี่ ลงแช่เรียบร้อยครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ไปแล้ว เจอกัน อี พี หน้าครับ